พิมพ์ไว้ในใจฮะจาก Gun napat ตอนนี้เจ้าของเพลงนี้เขาอยู่กับเราเรียบร้อยในสายนะฮะกันสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีกันเดอะสตาร์นะครับ
ครับผม สวัสดีแฟนชาวเชียงใหม่ทุกคนด้วยนะครับ
<laughs> ต้อนรับ ครับผมเป็นไงฮะกันสงกรานต์ที่ผ่านมาสนุกสนานไหม
ผมได้กลับบ้านฮะได้กลับบ้านแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวครับผมได้เล่นน้ำกับแฟนแฟนคลับด้วยไปทำบุญด้วยกันที่สุพรรณฮะ
โอ
แล้วก็ถือโอกาสรดน้ำดำหัวคุณพ่อคุณแม่คุณยายด้วยครับผม
้ อืมเป็นสงกรานต์ที่อบอุ่นชื่นมื่นนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็ร้อนร้อนไหมฮะแถวสุพรรณเหมือนกัน
ร้อนมากครับร้อนมาก <laughs> แต่ว่าก็บรรยากาศก็ชื่นมื่นครับเป็น เอ่อเล่นน้ำกันอย่างนานครับผม
อืมนะฮะอ่ะวันนี้การมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ซึ่งเราได้ฟังแล้วล่ะบนเวที The Star ที่กันเป็นเป็นเป็น guest ใช่ป่ะ
อืม
อ่านะฮะพิมพ์ไว้ในใจเห็นบอกว่าเพลงนี้นี่เป็นเพลงแอบรักที่เราเขียนกันบอกว่าเขียนทุกถ้อยทุกคำกลั่นออกมาจากความรู้สึกกันเลยทีเดียวเป็นไงฮะเล่าให้ฟังหน่อยอ่าเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงเพลงนี้
ครับผม ใช่ครับ คือเพลงนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิเศษที่ที่กันอย่างที่อย่างที่ทราบกันว่าการแต่งเองเนี่ยทั้งเนื้อและทำนองเนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยกันเป็นคนคือจะบอกว่าเป็นคนชอบชอบฟังเพลงอยู่แล้วครับแล้วก็ชอบเล่นกีตาร์
อืม ครับ
นะครับผมก็ อยู่วันหนึงก็คือนั่งเล่นกีตาร์ไปเรื่อยครับแล้วก็เล่นไปเล่นมาได้ได้คอร์ดได้ทำนองเมโลดี้ที่มันรู้สึกว่าเออเราชอบชอบเป็นพิเศษแล้วก็รู้สึกว่ามันมันค่อนข้างจะติดหูด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยแต่งเนื้อขึ้นมาทีหลังนะครับแต่งเนื้อ
อืม อ่าอ่าอ่า
เออคือตอนแรกที่ได้ฟังทำนองเนี่ยแล้วก็คิดคิดถึงว่าเออ มันเป็นแบบสบายๆนะแล้วก็มันฟุ้งๆฝันๆนะก็เลยนึกถึงดวงดาวก่อนเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับก็เลยคิดแบบในเรื่องประมาณว่าเอ่อนึกถึงสมัยที่เอ่อเวลาที่เราไปดูหนังกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ดูหนังวัยรุ่นเห็นนางเอกคนนี้น่ารักก็จะกรี๊ดกร๊าดกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ก่อนที่จะเข้าวงการมาแล้วแบบเออเห็นดาราคนนี้แบบว่าน่ารักมากเลยแล้วพอเข้ามาปุ๊บมันเจอตัวจริงเขาเนี่ยมันความรู้สึกมันแตกต่างกันมากนะ
อืมยังไงอ่ะ
อะไรเงี้ยครับก็เลยเปรียบเปรียบผู้หญิงเนี่ยเหมือนดวงดาวครับ
อ่า
ผู้หญิงที่เป็นเอ่อคนที่ เอ่อคนที่น่ารักมากๆคนที่เรารู้สึกว่าเราเอื้อมเอื้อมเขาไม่ถึงอะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณว่าเอ่อ อยากจะรู้สึกว่าแม้ว่าผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยเราจะมาครอบครองไม่ได้นะแต่ว่าขอให้เราได้มีโอกาสมาพิมพ์ไว้ในใจก็พอแล้วอะไรประมาณนี้
ประมาณว่าชื่นชมอยู่ห่างๆอย่างเงี้ยป่ะฮะประมาณเหมือนกับว่าแบบว่าเออ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเหมือนกับดูแล้วก็เห็นแล้วก็ยิ้มก็มีความสุขแล้วนะฮะไม่ต้องอะไรมากมายได้ได้รู้สึกก็พอแล้วอะไรเงี้ยนะฮะ
เออ ใช่ครับ
จริงๆเพลงนี้นี่เออเป็นการลงทุนเขียนเนื้อ อย่างเป็นทางการครั้งแรกหรือเปล่าครับกันหรือว่ายังไง
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยครับคือจริงๆแล้วการการแต่งไว้ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่บ้างครับแต่ว่าเอ่อยังไม่กล้ามาเสนอเพราะว่ากันคิดว่ามัน <laughs> มันไม่ไม่น่าจะผ่านแต่ว่าพอเพลงนี้เนี่ยพอเรารู้สึกว่ามันเออค่อนข้างจะ
<chuckles>
ชอบ มากๆเลยก็เลยได้มีโอกาสมาเสนอผู้ใหญ่ดูแล้วเขาก็เลยแบบเออ
อะไรอะไรทำให้กล้าครับกันอะไรทำให้กล้าว่าเฮ้ยเพลงนี้มันน่าจะโอเคนะพี่เขาน่าจะน่าจะสามารถอะไรทำให้เออทำไมทำไมหล่นกล้าเพลงเนี้ย
อะไรนะ คือ ครับผมรู้สึกว่ามันลงตัวครับด้วยด้วยสิ่งที่เราคิดมาแล้วมัน
อืม
มันใช้เวลาในการแต่งแบบคืนเดียวนะฮะแล้วก็
อืมโอ้โห
แล้วก็แบบเออมันเราชอบทั้งหมดเลย
บทมันจะมามันก็มานะ ครับ
ครับผมเราชอบชอบทั้งหมดเลยทั้งทั้งเนื้อเนื้อเนื้อหาทุกคำที่มันลงไปกับเมโลดี้อะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างที่จะ ชอบชอบมากๆก็เลยคิดว่าเออน่าจะลองไปเสนอให้ให้ผู้ใหญ่ฟังดู
อืม ซึ่งก็เป็นการเป็นการเป็นการตัดสินใจที่ไม่ผิดใช่ไหมผู้ใหญ่ฟังครั้งแรกนี่รู้สึกไงฮะเขาเขาบอกว่าไง
นะครับแล้วก็ เขาก็
อ้าวเขาก็หลุดไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคงมาใหม่ฮะ <laughs> ก็กำลังแหมนะฮะกำลังกำลังสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่า เออจริงๆผมเชื่อว่าแต่ละคนมีความมีความฝันนะฮะแล้วก็แล้วก็มีความหวังที่จะทำอะไร ต่างๆนะฮะ จนณวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำมันเต็มที่ละเหมือนกันเหมือนที่การได้เขียนเพลงซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าการการเพิ่งเขียนไงนะฮะเขาเพิ่งเขาเขียนมาได้หลายเพลงแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยเพลงนี้มันมันมันเพิ่งลงตัวพอดีพอดีนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ย มันมันมันด้วยจังหวะด้วยอะไรหลายๆอย่างด้วยนะฮะมันก็ทำให้ทุกอย่างมันลงตัวนั่นเองนะครับตอนนี้กันน่าจะมาแล้วนะครับ <laughs> กำลังมันเลยกัน ฮัลโหล
ฮัลโหล
การออกมาแล้วนะ
ครับผม
ครับผมกำลังมันเลยกำลังมันเลย
โอเค
พอหลังจากที่หลังจากที่ผู้ใหญ่ฟังเพลงที่เราแต่งแล้วอันนั้นคือส่งไปพร้อมเป็นเป็น
ใช่ครับ ครับผมก็
demo แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะก็คือเราทำเองทั้งหมดทั้งแบบว่าเล่นกีตาร์มาแล้วก็อัดมาแบบว่าที่บ้านคือมีมีเครื่องอัดอยู่แล้วนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยทำมาให้เขาฟังแล้วแบบเขาก็นั่งฟังแล้วก็แบบ ยิ้มฮะแล้วก็ชอบมาก <laughs> คือผมก็บอกว่า เออชอบนะ ทำไหม จริงครับอะไรผมผมก็ดีใจมากแล้วก็แบบเออดีใจที่ที่เออเขาชอบแล้วก็บอกว่าเออจะเปลี่ยนเนื้อหรืออะไรก็ได้นะครับแต่ว่าผมอยากได้
เออ
groove อารมณ์ feel เพลงประมาณนี้สักเพลงหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาบอกว่าเขาชอบมากกว่า
ฮะ
groove อีกชอบทั้งเพลงเลยชอบเนื้อหาทั้งหมดเลยด้วยก็เลยเป็นเป็นเพลงที่กันแบบว่าถือว่าเป็นเป็นเนื้อของกันแล้วก็ทำนองกันทั้งหมดเลยครับที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย
ว้าว โอ้โหนะครับภูมิใจเลยเนี่ยเพลงแรกที่แบบว่ามันผ่านแบบว่าผ่านง่ายมากด้วยซ้ำใช่ไหมคือปกติเราเราเราเวลาเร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 าจะทำงานเนี่ยมันต้องผ่านอุ้ยต้องปรับนู่นนี่นั่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม
พอมันมัน flow ขนาดนี้รู้สึกไงบ้างครับรู้สึกว่าเราเราพร้อมแล้วที่จะแต่งเพลงหลังจากนี้คงมีเพลงที่การแต่งเยอะขึ้นด้วย
ครับแล้วก็ อืม
มันมั่นใจมากขึ้น
ครับผมรู้สึกภูมิใจครับภูมิใจแล้วก็ดีใจเพราะว่าก่อนหน้านี้คือกันเคยคิดว่าอยากจะเป็นเป็นเอ่อเป็นเบื้องหลังเหมือนกันทำพวกเอ่อ sound ดนตรีเคยเคยอยากไปเรียนต่อต่างประเทศด้านนี้เหมือนกันนะเพราะว่าผมชอบชอบด้านทำ
อืมอืม อืมอืมอืม
sound ด้านเอ่อเบื้องหลังอะไรเงี้ยเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยก็ก็มีพี่ว่านธนกิจเป็นไอดอลมีพี่แดนเหมือนกันฮะเป็นไอดอล
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เคยเคยเจอพี่ว่านแล้วก็คุยเหมือนกันว่าพี่พี่ว่านเอ่อใช้เวลายังไงครับเริ่มต้นยังไงครับอะไรเงี้ยครับก็จะจะปรึกษาพี่ๆเขาเหมือนกัน
อืมอืมจริงๆวันเนี้ยพอฟังกันรู้สึกกันภูมิใจเสียงมันมีความสุขมากเลยอ่ะเออนะฮะใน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 การพูดถึงที่มาของเพลงนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพอปล่อยแล้วก็คนฟังที่ฟังทั่วไปก็เริ่มได้ฟังละนะฮะเราไม่รู้สึกว่าเพลงนี้มันมันมีอะไรอ่ะกันคือมันมีเสียงหัวใจเต้นตึกตึกมันรู้สึกเฮ้ยมันมีมิติจริงๆ <laughs> เออ
อันนี้อันนี้เนี่ยตอนที่ผมทำเนี่ยผมก็คิดอยู่เหมือนกันว่ามันมันจะ เอ่ออ้วกกันหรือเปล่า <laughs> แต่พอไปเสนอปุ๊บเนี่ยแบบเขาบอกว่าเขาชอบมากตรงนี้ครับแล้วมันเหมือนกับมันเป็นความน่ารักแล้วก็เป็นเสน่ห์ของเพลงนี้เลย
ใช่ใช่ใช่มันมีมิติ
เป็นกิมมิคใช่ฮะ
อ่านะฮะก็
ก็เลยดีใจที่เอามาทำด้วยแล้วก็ตอนอัดเนี่ยก็เป็นเป็นเสียงการอัดเองเลย ครับ
ฮะ อัดเสียงหัวใจของกันเหรอ
ไม่ครับเสียงเสียงหมายถึงเสียงที่กันทำจากคอครับเพราะว่า
อ๋อ อ๋อ
ใช่ฮะ
อ่านะฮะเอ้ยเจ๋ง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 ก็เอาเป็นว่าคือตอนนี้เราได้เราได้ฟังเพลงที่การแต่งอย่างเป็นทางการเพลงแรกเชื่อว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยเราคงจะได้เห็น เอ่อผลงานของกันนะฮะมากขึ้นอาจจะได้มีโอกาสแต่งให้คนอื่นบ้างให้ตัวเองบ้างอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ายังไงเนาะใช่ไหมมันเป็นไปได้หมดถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นใจนะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวให้กันฝากถึงเพลงเพลงนี้ละกันรวมถึงงานที่กันกำลังทำอยู่แล้วก็เห็นว่าเดี๋ยวจะมีซิทคงซิทคอมด้วยเนี่ยอ่ะเต็มที่ครับผม
ครับผม ครับผมครับก็ฝากถึงแฟนชาวเชียงใหม่ทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็มีผลงานซิงเกิลใหม่ล่าสุดครับกับเพลงพิมพ์ไว้ในใจนะครับเป็นเพลงที่กันเนี่ยนะครับแต่งเองทั้งเนื้อร้องทำนองนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองสามหนึ่งศูนย์นะครับส่วนมิวสิกวิดีโอครับก็จะ on air วันแรกวันที่สี่พฤษภาคมนี้นะครับผมทางรายการ Five Live แล้วก็ติดตามได้ทางช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช เอ็กแซกแชนแนล นะครับผม
ครับ
แล้วก็นอกเหนือจากผลงานเพลงนะครับก็จะมีละครซิทคอมครับเรื่องแรกของกันครับกับละครซิทคอมเรื่องลูกพี่ลูกน้องนะครับผมจะเล่นกับพี่โตโน่ด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีนางเอกก็คือมัดหมี่นะครับ
นี่
ได้จะ on air วันแรกวันที่สิบสองพฤษภาคมนี้นะครับทางวัฒนาทีวีหกโมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ครับผมขอบคุณกันมากฮะถ้ามีโอกาสคงได้มานั่งคุยกันนะฮะถึงอัลบั้มแล้วก็ทุกอย่างเนาะขอบคุณมากขอให้เพลงนี้มีคนชื่นชอบเยอะๆนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม